ทุเรียนภูเขาไฟ อร่อยจริงไหม วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ให้ทายค่ะว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะอำเภอขุนหาญนะคะ อยู่ที่สวนมุกดาหารนะคะ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ทุเรียนกำลังออกลูกดกมากเลยนะคะ จะเห็นว่าลูกเนี่ยมีตั้งแต่ไร่เรี่ยดินไปจนถึงปลายต้นเลยนะคะ ดกมากๆเลย แล้วก็ดูน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมสวนนะคะ เดี๋ยวจะเห็นความงดงามของสวนค่ะเพื่อนๆ ตามเรามาเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ คือสวนมุกดาหารค่ะ อยู่ในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ค่ะสวนเขาเนี่ยเป็นสวนทุเรียนนะคะ ที่มีพื้นที่ที่เรียกว่าไม่เยอะมาก แต่ว่าจัดบริเวณได้สวยงาม แล้วก็ปลูกพืชไว้หลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะนะคะ แล้วก็มีผลไม้อื่นๆแซมบ้างเล็กน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะทุเรียนลูกโตมากเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปชิมหรือว่าทานทุเรียนภูเขาไฟ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ จะมีเทศกาลกินทุเรียนภูเขาไฟในช่วงประมาณวันที่ 9 ถึง 15 มิถุนายนนะคะ แล้วก็วันที่ 1 ถึง 6 กรกฎาคม 2565 นะคะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ ถ้าไปซื้อที่เทศกาลเขาเนี่ยจะราคาที่กิโลละ 180 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆมาซื้อที่สวนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 140 บาทค่ะ มาสวนทุเรียนแต่กินเงาะนะ กินเงาะโชว์เลย ดินที่นี่ดีมากเลยค่ะ เพราะเป็นดินที่มาจากภูเขาไฟนะคะ เป็นดินบะซอลต์ค่ะ อันนี้จะเป็นทุเรียนไร้หนามนะคะ ซึ่งเจ้าของสวนเขาได้ทดลองที่จะทำทุเรียนไร้หนามตามวิธีทำตาม YouTube นะคะ โดยการแกะหนามออกตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นผลเล็กๆอยู่นะคะ นี่เป็นบริเวณสวนนะคะ ทุเรียนที่เขาปลูกนะคะ ซึ่งแต่ละต้นนี่ก็ดกมากๆเลยค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะว่าบรรยากาศดีมากๆเลย เหมาะแก่การไปเที่ยวชมค่ะ แล้วเจ้าของสวนก็ยังใจดีอีกด้วยนะคะทำบวชทุเรียนภูเขาไฟให้พวกเราทานด้วยค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติกลมกล่อม ทุเรียนก็เหนียวนุ่มหอม อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็พามาชมทุเรียนกัน แล้วก็รับประทานทุเรียนกันอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย